เมื่อเห็นอะไรแวบๆอ่ะ เฮ้ย นี่มัน Huggy Wuggy นี่นะ ไม่อยู่แล้ว เกม Huggy Wuggy เห็นเขาว่าสนุกดีไหนลองเล่นดูสิ อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรอ่ะ มันก็เล่นมาตั้งนานเลยนะเจ้าฮักกี้มันไม่โผล่มาสักทีเดี๋ยวมันแปลกๆเลยนะ เนี่ยเกมจบแล้วเนี่ยไม่เห็นมีสักตัวเลยอะไรไม่รู้เนี่ย เมื่อเห็นอะไรแวบๆอ่ะ เฮ้ย นี่มัน Huggy Wuggy นี่นะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวครับนี่แล้วครับฮักกี้มาแล้วครับ
โอ้ยฮักกี้อร่อยอะไรเฟิร์สฮักกี้โอ้ยตายตัวอะไรวะโอ้ยตัวอะไรไม่เคยเห็นอะไรกี้โอ้ยไม่อยู่แล้วตัวอะไร เนี่ย ตัวอะไรอะเฟิร์ส
มันคือ Huggy Wuggy ครับผีจากเกมอ่ะ
นี่ทำยังไงลูกทำไมมันดูอย่างนี้ลูกยายไม่เคยเห็นโอ้ยจะขยับมานี่หน่อยน่ากลัวเดี๋ยวมันเห็นลูกเดี๋ยวมันเห็น
งั้น เราต้องหาทางทำให้มันไปอยู่ในเกมเหมือนเดิมให้ได้
แล้วจะทำยังไงเนี่ยยายไม่ทำไงแล้วเนี่ย
งั้น
กลัว
ยายเป็นคนล่อเองงั้นเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาให้ โอเคไหมครับ
อ๋อ ใจมันเข้าไปในโทรศัพท์เหมือนเดิมใช่ไหมลูก
ครับ
เร็วเร็วเร็ว ให้ยายล่อเหรอลูก
ครับยายพยายามล่อ
โอ้โห ให้ยายล่อเลยนะ
ครับ
รักยายจังเลยนะลูกนะเอาก็เอาเดี๋ยวยายไปล่อมันก่อนนะลูกนะ
โอเคครับ
เฟิร์สมันมาด้านนี้แล้วเดี๋ยวน้องเฟิร์ส เอาโทรศัพท์ทางด้านนู้นลูกนะเดี๋ยวยายไปล่อมันเองนะโอ้ยกลัว
โอเคครับ ครับ แกระวังนะครับมันวิ่งเร็วมาก
ระวังอยู่แล้วแหละโอ้ยจะวิ่งหนีเร็วกว่ามันไหมเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะอย่าลอยละ นี่โทรศัพท์ อย่าครับ อย่าครับได้เลยครับโทรศัพท์ครับยาย
โอ้ยได้แล้วควันเร็วเร็วลูกมันมาโน่นแล้วเร็วเร็วยายวิ่งไม่ทันแล้วนะเร็วเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฟิร์สหันหลังก็ไม่ลูก
ย่า
ให้มันเข้าโทรศัพท์เลยเร็วเร็ว
ในที่สุด
ยังไง
แล้วก็เคลียร์กับ Huggy Wuggy ได้แล้ว
ทีหลังอย่าเล่นเกมแปลกๆนะลูก ยายไม่เคยเจอเลยฮักกี้อาเกอร์อะไรเนี่ย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะลบเกมนี้ออกเลย
โอ้ย ตับแลบเลยยาย